ประตูนี่
มาไปแล้ว
น้าที่อยู่ เล่นขั้นเทพคนนั้นน่ะ
เตะไงชุดไม่เลือกเลย
ไปเตะก็ทำไมเรา
ฮะ
ไปเตะทำไม
เขาเขาบังเอง ผมก็แรงไว้ก่อนกลัวไม่เข้า
ไอ้ไอ้สุราเป็นประตูเงี้ย ไอ้สุราเป็นประตูเงี้ย
งั้นตอนเรายิงมีคนถ่ายไหม
ตอนไหนมีมี
ไม่ในห้องน้ำมันมีคนถ่ายไหม
อุ้ย ตอนไหนอ่ะ ยิงตัวเองอ่ะ
ตรงมันแคบตรงมันสูงนะตรงมันสูงนะ
น้ำมันสี่ลูกเลย งานแล้ว ต้องประตูนี่ต้องร้อย
กูเหนียว
ไปเลย
เหนียว
เอาดินมา
ปีแล้ว ชนะ
ทีมนั้น
ได้
เออยืนเออเดี๋ยวน้องนั่ง
ทีมเรา
โอ้ใจเย็น
ขวาพี่โอ้ยไกลไปเล็ก ที่ตรงนี้แหละเราอะเอาตรงนี้เลย
ไม่ต้องเก่งเด้อไม่ต้องเก่งเด้อเอาเข้าเลย
ใจเย็นเบลใจเย็น
เขาคมควันแล้วเขาคมควันแล้ว
ไม่ต้องเก่งเอาให้ใจเข้าเลยเชียร์สองครั้ง
แกงไหนพี่เขาเอาไปใส่
ขนาดอันนี้อันนี้สีชมพูอันนี้สีขาวมีเลย
ลูกละลังเบล
ใครเป็นอะไรอ่ะ
อยากให้น้องปอนเข้าบ้าง
สาธุ
ไม่ได้เลย
ไปไปหยิบโน้ตบุ๊กของมันอ่ะตรงตรงเก้าอี้อ่ะ กลัวหายวะ
มอสที่มอส อ่าพี่มอส
ไม่มีโพส
นี่แหละคู่นี้แหละพี่เขาใส่ตลอดเลย
ใจเย็นมอสใจเย็น
เข้าเด้อเข้าเด้อ
พี่มอสโซ่โซ่
เมียเขานั่งอยู่เนี่ย
แค่ลูกเดียว
อยากเขาเงียบเข้าบ้าง
ลูกเดียวนะคะลูกเดียวค่ะลูกเดียวค่ะ ไปกันไปถึงไหน เข้ามือเลยเด้อเข้ามือเลยเด้อก็ เข้ามือเข้ามือ
เอียงเชียวเชียวเอียง
เข้ามือเลยเข้ามือเลย ตั้ง